สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องสาวน้อยพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆอ่ะวันนี้นะคะหนูก็ได้พระมาชุดหนึ่งนะพี่ได้มาประมาณแค่10องค์10กว่าองค์นะคะพี่ แล้วทีนี้อันนี้ก็จะเป็นพระอันเก่าๆจะมาไลฟ์ทีหลังนะคะพี่จะมาเอามาลดราคาให้พี่ๆนะคะ อันนี้ก็จะได้มา1ชุดนะคะคืออยากจะบอกว่าชุดนี้คือพระ แบบเดี๋ยวหนูให้ดูนะคะพี่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะพี่นี่ ได้มาประมาณ3บ้านเท่านั้นนะคะพี่แล้วบ้านแต่ละบ้านคือแบบได้น้อยมากนะพี่ แล้วคือพระแต่ละองค์ดูดิพี่ นี่นะคะ ดูดิพี่เก่าๆทุกองค์นะคะพี่แล้วดูผิวนะเดี๋ยวหนูส่องให้ดูนะคะพี่ คือพระหน้ามันมากนะคะพี่ EP นี้ นี่ นะคะ หนูฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะคะพี่ ID Line นะคะตามนี้เลยนะคะพี่0631308002นะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ0993670806นะคะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะจะส่งให้ฟรีนะคะพี่หนูไม่คิดค่าส่งนะ จะส่งให้ฟรีเลยนะคะพี่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะไปชมรายการที่1รายการแรกเลยนะคะท้ายๆ EP นะคะพี่อาจจะเป็นพระลดราคานะคะพี่อยู่ดูต่อได้เลยนะคะหนูลดราคาให้นะพี่ นี่นะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปชมรายการที่1รายการแรกเลยนะคะ รายการที่1เลยนะคะพี่รายการที่1นี่เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่แล้วดูผิวนะคะพี่ อันนี้หนูได้มาแค่3บ้านนะคะพี่ชุดนี้มีน้อยนะคะ10องค์เองนะคะพี่ได้มาใหม่เนี่ย ก็เลยเอามาไลฟ์ให้พี่คร่าวๆก่อนนะคะพี่อ่ะ ได้มาแค่10องค์นะคะพี่แล้วดูเนื้อดูผิวนะคะพี่มันๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ นี่นะไม่ชัดยังไงทักไลน์มาได้เลยนะคะหนูพยายามจะส่องให้ชัดๆนะ นี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่หนูเปิดไว้500บาทนะคะพี่หนูเปิดไว้500บาทนะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ ผิวมันๆเก่าๆเลยนะคะพี่ นี่นะ รายการที่2นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่นี่เก่าๆนะคะพี่ นี่นะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ ให้ดูรอบๆนะคะ ขอหนูดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ถ้าเกิดอยากดูส่วนไหนขอหนูได้เลยนะคะพี่ต่อรองราคาได้นะคะ นี่ พระรอบนี้คือแบบถูกใจหนูมากนะพี่ๆแล้วดูนะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ นี่รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้600บาทนะคะพี่เปิดไว้600บาทนะคะชอบยังไงทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือต่อรองราคาได้เลยนะคะมาพูดคุยกันก่อนนะคะพี่ นี่นะ รายการที่2นะคะพี่ ต่อไปนะคะรายการที่3นี่นะคะรายการที่3นะคะอันนี้นี่เก่าๆเลยนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังนะคะพี่เป็นเนื้อเงินลงยานะคะองค์นี้ เป็นเนื้อเงินนะคะพี่นี่เก่าๆเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ลงยาเก่าๆเลยนะพี่ๆเดี๋ยวหนูส่องให้ดูนะคะไม่ชัดยังไงขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นี่เนื้อเงินเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะ นี่นะคะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะพี่เหรียญนี้นะคะหนูได้มาจาก บ้านคุณตานะคะพี่บ้านคุณตานะอายุมากแล้วด้วยนะคะพี่อายุประมาณ70กว่าแล้วนะพี่ถ้าหนูจำไม่ผิดนะน่าจะ70กว่าแล้วนะคะพี่เขา ได้มาประมาณจากบ้านคุณตาเนี่ยได้มาประมาณ4องค์นะคะพี่ได้มาประมาณ4องค์ นี่นะคะ มีสมเด็จองค์แรกนะคะที่ได้มาบ้านคุณตาแล้วก็มาองค์นี้และเดี๋ยวอีก2องค์เดี๋ยวหนูบอกนะคะพี่ เขามีพระเยอะมากเลยนะคะพี่ แต่เขาก็ต้องการใช้ตังค์อะเนาะก็เลยปล่อยมาให้หนู4เหรียญ นี่ อันนี้นะคะเขาให้หนูมาเป็นองค์นะพี่เขา หนูขายหนูเปิดไว้ 1,700 บาทนะคะพี่เป็นเนื้อเงินนะคะพี่หนูเปิดไว้ 1,700 บาทนะคะต่อรองราคาได้เลยนะคะพี่ถ้าเกิดชอบยังไงนะทักมาต่อรองราคาหนูก่อนได้เลยนะหรือขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ นี่นะคะรายการนี้เปิดไว้ 1,700 บาทนะคะพี่ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะพี่ขอดูรูปภาพได้เลยนะถ้าเกิดไม่มั่นใจยังไงนะคะพี่เดี๋ยวหนูส่งรูปภาพไปดูนะ นี่นะคะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่4นี่แล้วก็อันนี้นะคะที่ได้มาจากบ้านคุณตานะคะรายการที่4นะ นี่นะคะเก่าๆเลยนะคะพี่แล้วดูผิวมันๆแบบนี้นะคะฉ่ำๆเหลืองๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ส่องให้ดูนะ นี่พี่ๆดูได้เลยนะคะพี่เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ พระคุณตาคือแบบ เก่าทุกองค์นะคะพี่หนูเห็นหนูยังอยากได้หลายองค์มากนะคะแต่เขาปล่อยมาแค่4องค์นะคะพี่ เขาก็เหลือไว้แบบ เวลาจำเป็นอะไรอีกนี้อีกนะคะพี่ เขาก็ไม่อยากปล่อยมาหมดนะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดไปดูใหม่อะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะพี่ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะถ้าเกิดหนูส่องกล้องให้ดูไม่ชัดนะคะพี่ นี่อ่ะ นี่นะคะรายการนี้นะคะหนูเปิดไว้เป็นสิงห์หลวงพ่อโมนะคะพี่เป็นสิงห์หลวงพ่อโมนะอ่ะเป็นสิงห์หลวงพ่อโมนะผงพ่อโมนะคะพี่อ่ะนี่นะคะเป็นงาแกะนะคะพี่รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ 1,500 บาทนะคะพี่ชอบยังไงต่อรองราคาได้นะคะทักมาก่อนได้เลยนะคะพี่เปิดไว้ 1,500 บาทนะพี่ นี่ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะพี่แล้วดูเนื้อนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ นี่ ไปต่อไปนะคะรายการที่5นะคะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่นี่ มันๆนะคะพี่ นี่นะคะมันๆเลยนะคะพี่ นี่พี่ๆดูนะคะพี่ พยายามจะส่องให้มันชัดที่สุดนะคะพี่ ไม่ชัดยังไงนะคะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ นี่มันๆเลยนะคะพี่อ่ะ นี่รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้700 บาทนะคะพี่เปิดไว้700 บาทนะคะ นี่นะ รายการต่อไปนะคะรายการที่6นะคะเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี้ไก่โบราณเลยนะคะพี่เก่าๆนะอ่ะรายการนี้นะคะหนูเปิดไว้500 บาทนะคะพี่ นี่นะชอบยังไงต่อรองราคาได้เลยนะคะพี่ เก่าๆนะคะพี่ นี่นะคะรายการนี้เปิดไว้500 บาทนะต่อรองราคาได้เลยนะคะทุกองค์นะคะขอแค่ทักมาพูดคุยกันก่อนนะคะพี่นี่นะคะรายการที่6นะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่7นะคะเป็นกิ่งวัดสุทัศน์นะคะพี่เก่าๆเลยนะคะพี่ กิ่งยังดังอยู่นะคะพี่ กิ่งยังดังอยู่นะ นี่ เนื้อเก่าๆเลยนะคะพี่ พระเก่าแน่นอนนะคะที่หนูเอามาไลฟ์เป็นพระบ้านทุกองค์ชัวร์ 100% นะคะพี่ นี่ เพราะว่าหนูไปคัดมาทุกบ้านนะ นี่ นี่นะคะรายการนี้นะคะหนูเปิดไว้500 บาทนะคะพี่เปิดไว้500 บาทนะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ นี่นะคะใต้ฐาน รายการต่อไปนะคะรายการที่8นะคะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะคะพี่ นี่ องค์นี้ก็อีกองค์หนึ่งนะคะที่ได้มาจากบ้านคุณตานะ นี่นะคะ นี่พี่ๆแล้วดูผิวนะคะ ผิวมันๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ ไม่ชัดยังไงขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่นี่นะคะแนะนำให้ขอดูรูปภาพนะถ้าเกิดอยากดูชัดๆนะคะพี่ นี่นะคะรายการนี้นะคะหนูเปิดไว้700 บาทนะคะรายการที่8นะคะพี่ต่อรองราคาได้นะถ้าเกิดพี่ชอบยังไงนะคะมาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะพี่ นี่ อยากจะให้ดูใกล้ๆจริงๆเลยนะคะพี่ดูผิวนะคะมันๆแบบนี้นะคะพี่ นี่ อันต่อไปนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ นี่ นะคะ นี่นะผิวเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะรายการนี้นะคะเปิดไว้600บาทนะพี่ๆชอบยังไงต่อรองราคาได้เลยนะทักมาพูดคุยกันได้เลยนะคะไหวเท่าไหร่นะคะพี่นี่นะคะ รายการที่9นะคะพี่ การต่อไปนะรายการที่10นะคะพี่รายการที่10นี่นะคะรายการที่10นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่นี่นะคะออกวัดขวางนะคะพี่องค์นี้เก่าๆนะ นี่นะคะ นะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะ ขอดูรูปภาพได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะหนูเปิดไว้400บาทนะพี่ๆเปิดไว้400บาทนะคะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นพระ EP เก่าแล้วนะคะพี่10องค์นี้นะคะเนี่ย ที่หนูพูดไปคือ EP ใหม่ทั้งหมดเลยนะที่ได้มาจากบ้านที่หนูบอกบ้านคุณตามั่งแล้วก็อีก2บ้านนะคะพี่ นี่นะ นี่อันนี้จะเป็น EP เก่านะคะพี่อันนี้นะคะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ผิว หนูว่าเก่ามากนะคะพี่องค์นี้มันจะมีตีกลับด้วยนะคะพี่ ตีกลับด้วยแล้วก็อยากเอามาไลฟ์ใหม่ให้พี่ๆชมอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ บางองค์ก็ตีกลับนะคะพี่ไม่เป็นไร นี่นะคะนี่เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ EP ที่แล้วหนูเปิดไว้500บาทนะ นี่หนูเปิดไว้500บาทนะคะพี่เก่าๆเลยนะคะพี่ แล้วพี่ดูผิวนะ ส่วนมากก็สั่งเล่นกันนะคะพี่ ก็เลยเอามาไลฟ์ใหม่นะคะหนูเสียดาย เพราะว่าพี่ๆหลายคนก็อยากได้นะคะพี่อ่ะ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ EP เก่านะคะหนูเปิดไว้500 บาทนะอันนี้หนูลดมาเหลือ400 บาทนะคะพี่ให้พี่ๆ400 บาทนะคะ นี่นะ400 บาทนะคะพี่ ไปรายการต่อไปนะคะ เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมนะ เป็นรายการหนูนับต่อจาก อันแรกเลยอันนี้แรกเลยนะคะเป็นรายการที่12นะคะตะกี้รายการที่11นะอันนี้เป็น12นะคะพี่ นี่นะเป็นกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะกิ่งยังดังอยู่นะคะพี่เก่าๆเลยนะคะพี่ ส่วนมากที่ตีกลับนี่คือเขาเอาหลายองค์นะคะพี่กล่องเดียวแต่เอาหลายองค์เนี่ยมันก็เลยตีกลับมาหลายองค์นะคะ แล้วเป็นลูกค้า ลูกค้าใหม่ด้วยนะพี่ๆแบบไม่เคยซื้อขายกัน แล้วก็เก็บเงินปลายทางอย่างเงี้ยหนูก็กลัว แล้วก็ตีกลับจริงๆนะคะพี่ โอเค รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้500 บาทนะรายการที่แล้วนะคะหนูเปิดไว้500 บาทนะรายการนี้นะคะหนูให้400 บาทนะคะพี่ให้400 บาทนะชอบยังไงขอดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือต่อรองราคาได้นะคะพี่ทักมาได้นะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่13นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ นี่ เหรียญเดิมๆหนาๆแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะรายการนี้นะคะพี่ๆหนูเปิดไว้ EP ที่แล้ว500 บาทนะหนูลดให้เหลือ400 บาทนะคะพี่อ่ะ300 บาทนะคะพี่ๆหนูลดให้เหลือ300 บาทนะพี่ๆอ่ะ นี่ลดถือว่าลดขาดทุนด้วยนะคะพี่ๆ เนี่ย รายการต่อไปนะคะเป็นกิ่งนะคะรายการที่14เป็นกิ่งนะคะพี่เป็นกิ่งหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อุดสะโพกนะคะพี่รายการนี้ นี่ นี่นะคะรายการนี้นะคะราย EP ที่แล้วหนูเปิดไว้500 บาทนะหนูลดให้เหลือ300 บาทนะคะพี่อ่ะให้ไป300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่15นะคะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่แล้วองค์นี้หนูจะบอกว่ามันๆเลยนะคะพี่ตีกลับนะ นี่ เนี่ยเสียดายลูกค้าท่านอื่นมากนะคะที่อยากได้ มันๆแบบนี้นะพี่ๆ นี่นะคะรายการนี้นะ EP ที่แล้วหนูเปิดไว้500 บาทนะ EP นี้หนูลดให้เหลือ400 บาทนะคะพี่ๆนี่ลดไปเลยนะคะพี่ เกือบเท่าทุนหนูเลยนะ นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่16นะคะนี่อันนี้นะคะพี่ตีกลับมาหนูโคตรเสียดายนะคะพี่ เพราะว่าหลายคนมากนะคะที่อยากได้ทักมาหลายคนเลยนะแล้วพี่เขาก็ปิดคนแรกแล้วปิดเยอะด้วยนะหลายองค์ นี่นะคะเป็นสิ่งหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นช่างชาวบ้านเกะเลยนะคะพี่เนี่ยแล้วดูผิวฉ่ำๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ หนูก็เสียดาย นี่พี่ๆดูนะคะมันๆแบบนี้นะคะพี่ คือเหตุผลเดียวเลยคือเขาตีกลับคือน่าเขาไม่มีตังค์อะค่ะพี่สั่งแล้วไม่มีตังค์ตังค์ไม่ทันออกนะคะเงินเดือนไม่ทันออกเลยก็ใช้ไปใช้อย่างอื่นหรือว่าสั่งที่อื่นอย่างเงี้ยแบบได้อย่างเงี้ยได้หนูก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน เหมือนจะสั่งแกล้งก็ไม่เชิงนะคะพี่เขาน่าจะแบบตังค์พอส่งไปจริงๆตังค์ไม่พออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยให้ตีกลับมา ตังค์ไม่พอ นี่นะคะรายการนี้นะ EP ที่แล้วหนูถ้าจำไม่ผิดนะคะหนูเปิดไว้ 1,500 เลยนะคะพี่เพราะว่ามันเก่าจริงๆนะคะพี่แล้วดูผิวนะ นี่แล้วหนูก็ นี่นะคะสวยๆแบบเนี้ย รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ให้ 1,000 บาทนะคะพี่หนูเปิดไว้ให้ 1,000 บาทนะ นี่ถือว่าเท่าทุนหนูเลยนะคะพี่ที่ซื้อมาเนี่ยที่เช่ามานะคะพี่ ค่าเหนื่อยหนูก็ไม่ได้นะ เพราะว่ากว่าจะหาบ้านแต่ละบ้านได้นะคะพี่อ่ะหนูให้เท่าทุนนะคะพี่ให้ไป 1,000 บาทเลยนะคะพี่ นี่ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะได้ไปนะคะพี่เก่าๆแบบนี้นะคะ การต่อไปนะคะเป็นเสืออาจารย์เฮงนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นเสืออาจารย์เฮงนะคะพี่อ่ะ เก่าๆแบบนี้มันๆแบบนี้นะคะหนูเปิดไว้ EP ที่แล้วน่าจะ700 บาทนะคะอ่ะ EP นี้หนูให้ไป500 บาทนะคะพี่อันนี้ขอแบบ500 บาทนะคะพี่ เนี่ยถือว่าหนูขาดทุนนะคะพี่อันนี้หนูขาดทุนเลยนะคะพี่ อ่ะนี่นะคะถือว่า เผื่อเป็นลูกค้าเก่าให้ของ ให้เป็นของลูกค้าเก่านะเผื่อเขามาซื้อหลายองค์แล้วก็ให้ลดราคาไปลูกค้าใหม่มาเจอก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เป็นลดราคาไปเลยนะคะพี่ การต่อไปนะคะรายการที่18นะเป็นตะกรุดหลวงพ่อแก้วนะคะอันนี้นะคะ EP ที่แล้วหนูเปิดไว้400 บาทนะ นี่เก่าๆนะคะพี่ๆ อันที่ตีกลับเนี่ยส่วนมากหนูก็จะเอากลับมาไลฟ์นะ แต่ไม่เอากลับมาไลฟ์หมดนะคะจะเอากลับมาไลฟ์เฉพาะคนที่ถามเยอะๆนะคะองค์ที่คนถามเยอะๆนะหนูถึงจะเอากลับมาไลฟ์นะคะพี่ นี่ เพราะว่าเผื่อลูกค้าคนที่ถามนะคะมาเห็นแล้ว ยังอยู่นะคะอยากได้นะคะก็ ให้ไปนะคะพี่ก็จะเลยเอากลับมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ นี่นะคะรายการนี้หนูเปิดไว้400 บาทนะเอ๊ะ300 บาทนะคะให้พี่ๆ300 บาทนะเพราะ EP ที่แล้วหนูเปิดไว้400 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นเกี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะเป็นสินวัดกลางนะคะพี่ EP ที่แล้วนะคะถ้าเกิดหนูจำไม่ผิดนะหนูเปิดไว้800 บาทนะคะพี่ หนูอาจจะส่องไม่ชัดนะ เนี่ยค่ะขอดูรูปภาพได้เลยนะคะหนูเปิดไว้800 บาทนะEP นี้นะคะหนูให้500 บาทนะคะพี่หนูให้500 บาทนะ ทักมาได้ทุกองค์นะคะขอดูรูปภาพได้ทุกองค์เลยนะคะต่อรองราคาได้ทุกองค์เลยนะทักมาพูดคุยกันก่อนนะคะพี่ นี่นะคะ หนูก็จะเอากลับมาไลฟ์เฉพาะคนที่ถามนะคะคนที่องค์ที่คนถามเยอะๆนะหนูจะเอากลับมาไลฟ์ ไปรายการสุดท้ายแล้วนะคะพี่รายการสุดท้ายเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นแพะหลวงพ่ออ่ำนะคะพี่รายการที่แล้วหนูน่าจะเปิดไว้400 บาทนะคะ400 บาทนะ อันนี้หนูลดให้เหลือ300 บาทนะคะพี่300 บาทนะคะ EP นี้ก็จบแล้วนะคะพี่ๆหนูฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้หนูด้วยนะคะกดไลค์กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะที่สำคัญนะคะลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะกดติดตามไว้นะคะจะได้แจ้งเตือนในโทรศัพท์ของพี่ๆนะเวลาหนูลงคลิปใหม่ๆนะคะพี่ๆอาจจะได้ทันคนอื่นเขานะคะพี่ๆเผื่อพี่ๆบางคนที่ไม่ได้กดติดตามไว้ก็ไม่ทันมีเยอะนะคะพี่ๆที่โทรมาแล้วไม่ทันนะคะID Line นะคะ 0631308002นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0993670806 ตามนี้เลยนะคะพี่ EP นี้ก็จบแล้วนะคะ เจอกัน EP ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ